It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
ໂອເຄ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຕີເຫຍື່ອປອມເນາະ, ເຫຍື່ອປອມ ເຫັນໃນຄລິບວິດີໂອແລ້ວເນາະ, ຫຼາຍໆຄລິບທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຕີເຫຍື່ອປອມ ເຫັນໄດ້ປາຄໍ່ກັນເນາະ, ເຮົາກໍເລີຍຢາກທົດລອງເບິ່ງເນາະວ່າມັนຈະຕີໄດ້ຄືເຂົາຫຼືບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນມື້ທຳອິດເນາະ ຂອງການຕີເຫຍື່ອປອມເນາະ ເພື່ອລ່າປາ ປາຄໍ່ເນາະ. ດຽວເຮົາມາຕິດຕາມຊົມວ່າມັนຈະໄດ້ຫຼືບໍ່ເຈົ້າ. ພໍມາຮອດເນາະ ຕີໄມ້ແລກ ໄມ້ທຳອິດເນາະ ກໍມີປາຕົວໜຶ່ງກິນເນາະ, ແຕ່ວ່າບໍ່ແນ່ໃຈວ່າແມ່ນປາອີ່ຫຍັງ, ແຕ່ເຮົາກໍຄິດວ່າໜ້າຈະເປັນປາຄໍ່ນັ້ນລະເນາະ. ມັນກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຫຼຸດນະ ມັນຫຼຸດໄປ. ແຕ່ກໍເສຍດາຍນະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບວິດີໂອເນາະ ຕອນຕີໄມ້ແລກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຕິดตามຮັບຊົມເນາະ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວຕິດຕາມຮັບຊົມຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າມັນຈະຕິດຫຼືບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າມັนຈະໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ. ໂອເຄ ຕິດຕາມຮັບຊົມຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ຊ່ອນບໍ່? ໄອ້ຊ່ອນເວີຍ. ຮຽບຮ້ອຍ.
โอเค สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเกมเนาะ เพราะว่าสายพันธุ์อันนี้มันหลุดออกไปเนาะ เฮาก็บ่ได้สังเกตเบิ่งว่าตัวนี้มัน ตัวหัวตัวนี้มันมายออกแล้วนะ เฮาบ่ได้สังเกตเบิ่ง พอตีเบ็ดไปปุ๊บ พอตีเบ็ดไปแล้ว อันนี้มันก็หลุดล่อนออกไปเลยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันล่อนทางใด บ่เห็นเลยนะ เพราะว่าเฮาหา มันอาจจะล่อนไปทางใด แต่ว่าหาบ่เห็นเนาะ แต่บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ปลาค่อตัวหนึ่ง ก็ถือว่าเกมไปเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ มันล่อนออกไปตอนที่เฮาตีเนาะ พอตีมันก็เลยล่อนออกไป กระเด็นล่อน บ่ได้สังเกตเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามันล่อนไป มันตกไปทางใด บ่เห็นเลยเนาะ โอ้ เสียดาย ว่าจะไปต่ออยู่ เพราะยังมีหลายๆ บ่อนเนาะ ยังมีหลายๆ เป้าหมายเนาะ ที่เฮาจะไป แต่ว่ามันมาพลาดนี่ก่อนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้พวกผู้ได้ติดตามชมกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชม